ผู้แทนพระองค์ไปในงานรวมพลังสามัคคีภักดีชาติศาสน์กษัตริย์เพื่อเฉลิมฉลองวันชาติไทย 5 ธันวาคม 2567 วันนี้เวลา 14:55 นาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอทิตยาทรกิติคุณ โปรดให้นายบุญเชิดกันภัย รองผู้อำนวยการกองงานในพระองค์ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เป็นผู้แทนพระองค์ ไปในงานรวมพลังสามัคคีภักดีชาติศาสน์กษัตริย์ เพื่อเฉลิมฉลองวันชาติไทย 5 ธันวาคม 2567 ณ หอประชุมคุรุสภา กระทรวงศึกษาธิการเขตดุสิตจัดขึ้นเนื่องในโอกาสเฉลิมฉลองวันชาติไทย และเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ในการนี้ผู้แทนพระองค์มอบถ้วยรางวัลประธานจากพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอทิตยาทรกิติคุณ ให้แก่ผู้ชนะเลิศการประกวด การขับร้องและบรรเลงเปียโน ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษา ประเภททีมอายุไม่เกิน 18 ปี รางวัลชนะเลิศการประกวดวงโยธวาทิต ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ประเภทนั่งบรรเลง รางวัลชนะเลิศการประกวดวงโยธวาทิต ระดับมัธยมศึกษา ประเภทประชันตีกลอง รางวัลชนะเลิศการประกวดวงโยธวาทิต ระดับมัธยมศึกษา ประเภทประชันเครื่องลมทองเหลือง ทั้งนี้กิจกรรมดังกล่าวเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนเยาวชนทั่วประเทศ ในการพัฒนาทักษะด้านดนตรี เห็นคุณค่าของดนตรี ตลอดจนร่วมอนุรักษ์บทเพลงพระราชนิพนธ์สืบไป